วิธีที่สองนะครับ การแจ้งงานพรบในระบบ Agent Love รูปแบบตัดวงเงินในระบบ เหมือนกันครับ เหมือนกับวิธีที่หนึ่งเลยนะครับ แต่ในส่วนของหน้าต่างตรงนี้จะแตกต่างจาก อ่า หัวข้อที่หนึ่งก็คือตรงนี้ครับ จะมีให้กรอกข้อมูลในหน้าเดียวทั้งหมดเลยนะครับ อ่า นะครับ แล้วด้านขวามือตรงนี้นะครับ จะมีแจ้งบอกว่า วงเงินในระบบของคุณเหลืออยู่ที่เท่าไหร่นะครับผม ตรงนี้ อ่า นะครับ ตรงนี้เราก็เลือกเหมือนเดิมได้เลยนะครับ ก็จะเลือกเป็นรถยนต์นั่งไม่เกินเจ็ดที่นั่งเนาะ รหัสหนึ่งหนึ่งศูนย์เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ผมอาจจะไปเร็วนิดนึงนะครับ วิธีการจะไม่แตกต่างกันมากนะครับ เพียงแค่ตรงนี้ในหัวข้อตรงนี้ครับ จะเป็นการตัดวงเงินมัดจำในระบบอย่างเดียว จะไม่มีการชำระด้วยบัตรเครดิต หรือว่าเป็นการใช้ คิว อาร์ Code หรือว่าโอนชำระนั่นเองนะครับ ตรงนี้เหมือนกันครับในเรื่องของวันคุ้มครองนะครับ เลือกคุ้มครองหนึ่งปีนะครับ เลือกเป็นวันเริ่มต้นเท่านั้นนะครับผมการออกกรมธรรม์นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ ก็จะขึ้นเป็นบริษัทที่มีส่วนลดสูงสุดขึ้นมาให้ก่อนเป็นอันดับแรกนะครับผมนะครับถ้าเป็นรูปแบบการตัดวงเงินตรงนี้มันจะแตกต่างจากข้อหนึ่งหัวข้อที่หนึ่งตรงที่ว่าไม่บอกในเรื่องของตัวระยะเวลาในการออกกรมธรรม์ใช่ไหมครับให้สังเกตสีเขียวสีเหลืองตรงนี้ครับ ถ้าสีเขียวคือสามารถออกกรมธรรม์ได้เลย ถ้าเป็นสีเหลืองจะอยู่ในช่วง หนึ่งถึงสาม วันทำการในการออกกรมธรรม์นะครับผมเลือกเป็นไทยเศรษฐกิจเหมือนเดิมนะครับ วิธีการรับกรมธรรม์นะครับ ตรงนี้จะเป็นสองแบบนะครับ รับเป็นไฟล์ ถ้ารับเป็นไฟล์ก็จะให้ใส่อีเมลนะครับ หรือถ้าเกิดว่าสมาชิกกรอกอีเมลเข้ามาแล้วไม่ได้รับกรมธรรม์ทางอีเมล ให้ refresh หนึ่งครั้งหลังจากทำรายการแล้วเข้ามาที่ประวัติการซื้อ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงตอนท้ายแล้วกันนะครับ วิธีที่สองเป็นการพิมพ์ลงกระดาษมัดจำ ซึ่งถ้ากดแล้วขึ้นแบบนี้แสดงว่าบริษัทนี้สมาชิกไม่ได้มัดจำกระดาษไว้ในระบบ นะครับ แต่ด้วยณปัจจุบันนะครับ สามารถใช้ไฟอิเล็กทรอนิกส์ในการต่อภาษีได้แล้ว นะครับผม ข้อมูลจะเรียลไทม์เข้ากับทางขนส่งได้เลย นะครับผม นี่ผมก็จะเลือกเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เหมือนเดิมนะครับ ประเภทของผู้เอาประกันภัยนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นสองแบบเหมือนเดิม บุคคลธรรมดาและนิติบุคคล นะครับ ใน หัวข้อที่หนึ่งเรา ทำแบบบุคคลธรรมดาไปแล้วเนาะ ตรงนี้ผมมาทำเป็นนิติบุคคลให้ดูเลยดีกว่านะครับ ตรงนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสำนักงานใหญ่กันอยู่แล้ว นะครับ ตรงนี้ในเรื่องของตัวประเภทกิจการนะครับ ชื่อบริษัทของเราสมมติว่าเป็นบริษัทจำกัดมหาชน ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าสมาชิกเลือกเป็นบริษัทจำกัดหรือบริษัทจำกัดมหาชนแล้ว ในส่วนของชื่อบริษัทนะครับ พิมพ์แค่ชื่อเท่านั้น ไม่ต้องพิมพ์คำว่าจำกัดหรือสำนักงานใหญ่เพิ่มเติมเข้าไป นะครับผม เลขผู้ประจำตัวเสียภาษี ตรงนี้ผมไม่ชัวร์ว่าจะสามารถใช้ได้ไหม แล้วใส่อีเมลไปเหมือนเดิมนะครับ ที่อยู่นะครับ ก็กรอกข้อมูล ตามที่ลูกค้าให้มาได้เลย จะเป็นบ้านอาศัย คอนโด ตึกอาคารนะครับ เลือกได้เลยนะครับ หากเรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตด้านขวามือครับ จะมีรายละเอียดที่เรากรอกข้อมูลกันไปก่อนหน้านี้นะครับ รายละเอียดรถยนต์จะอยู่ช่องที่หนึ่งนะครับ ทวนข้อมูลเลขตัวถัง วันคุ้มครอง ยี่ห้อรุ่นปีของเราให้ถูกต้อง ทะเบียนรถให้ถูกต้องนะครับ นะครับ ส่วนที่สองนะครับ จะเป็นชื่อผู้เอาประกันภัยนะครับ นะครับ ตามนี้ตรวจสอบข้อมูลอีกทีนึงว่าข้อมูลถูกต้องไหมนะครับ ช่องที่สามก็จะเป็นจำนวนวงเงินที่อยู่ในระบบของเรา นะครับ หากข้อมูลถูกต้องให้กดตรวจสอบถูกต้อง อ่า ตรงนี้ได้เลยช่องตรงนี้นะครับ สังเกตว่าด้านขวามือครับ จะมีตามที่ผมแจ้งไปก่อนหน้านี้ว่า ตรวจสอบความถูกต้องก่อนหากกรณีมีการยกเลิกหรือสลักหลังจะมีค่าบริการตรงนี้นะครับ ในเรื่องของการหักส่วนลดนะครับ ก็เราเลือกขึ้นมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว นะครับ หากข้อมูลทุกอย่างถูกต้องแล้วกดทำรายการได้เลยครับ อ่าตรงนี้ด้วยอ่า user ที่เราเข้ามาทำอะครับ จะเป็น user แบบ อ่าเป็น demo เนาะเป็นตัวอย่างที่จะมาทำให้พี่สมาชิกดู ซึ่งตรงเนี้ย ก็คือตรงเนี้ยมันเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นของพี่สมาชิกเองตรงเนี้ยครับ ก็จะขึ้นว่าทำรายการเรียบร้อยนะครับ รอกรมธรรม์ออกนะครับอ่า คราวนี้เดี๋ยวผมพาไปดูว่าหลังจากเราจะการตรวจสอบในเรื่องของตัวกรมธรรม์หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ดูได้จากที่ไหนนะครับ ตรงนี้ผมขอข้ามไปเลยนะครับ อ่านะครับ วิธีการมาตรวจสอบประวัติการแจ้งงานของเรานะครับ ก็มาที่หน้าแดชบอร์ด อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วกดมาที่ประวัติแจ้งงานได้เลย นะครับ รายการที่สำเร็จนะครับ ตรงนี้ตรงนี้ครับจะมี หัวข้อบอกเลยครับว่ารายการของเราอยู่ในสถานะไหนบ้าง แบบล่างคือ รายการที่เรายังกรอกข้อมูลไม่ไม่สำเร็จ นะครับ รอชำระเงินคือการกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่มีการชำระเงิน นะครับ รับแจ้งงาน นะครับ คือมีการทำรายการเรียบร้อยแล้ว แต่งานยังไม่สามารถออกกรมธรรม์ได้ นะครับ ตรงนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อหาหากงานติดปัญหาใดๆนะครับ ส่วนกำลังจัดส่งก็คือกรมธรรม์ที่สำเร็จแล้ว รอในการจัดส่งให้กับสมาชิกหรือลูกค้านะครับ ส่วนรายการที่สำเร็จนะครับ ตรงนี้ถ้าเราทำรายการรับเลือกรับเป็นไฟล์อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูที่รายการสำเร็จแล้วกดดาวน์โหลด ตรงปุ่มสีฟ้านี้ได้เลย นะครับ ก็วิธีทำทำรายการด้วยการตัดวงเงิน ในระบบของ Agent Love ก็จะมีประมาณนี้ครับผม